ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา บนโลกใบนี้ที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งมากมาย ขอทรงสอนให้ลูกเดินอยู่ในเส้นทางของพระองค์ ขอทรงสอนให้ลูกมีความรัก มีความสามัคคี ให้ลูกรู้จักแก้ไขความเข้าใจผิด ความผิดพลาดโดยพึ่งพาพระวจนะของพระองค์ หากเริ่มมีการแตกแยกขึ้น หรือหากมีสิ่งใดที่ทำให้ความสัมพันธ์เริ่มตึงเครียดและมีปัญหา ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงขับไล่ความแตกแยกนั้น ขอทรงนำการเยียวยารักษาความสัมพันธ์นั้นด้วย ขออย่าให้เกิดความร้าวฉาน ความแตกแยก ความเข้าใจผิด การทะเลาะเบาะแว้ง การต่อสู้ หรือการตัดความสัมพันธ์ต่อกัน ขอทรงโปรดประทานหัวใจแห่งการให้อภัย และการคืนดีท่ามกลางพวกเรา ท่านทั้งหลายจงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เห็นอกเห็นใจกัน รักกันฉันพี่น้อง มีจิตใจอ่อนโยนและอ่อนน้อม จงพยายามรักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่มาจากพระวิญญาณนั้น โดยมีสันติภาพเป็นเครื่องผูกพัน ลูกขออธิษฐานตามถ้อยคำของพระองค์ ที่จะมีความรัก ความเห็นใจ มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากท่านต้องการคำอธิษฐานเผื่อในเรื่องนี้เป็นพิเศษ โทรเข้ามาหาเราได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ กดหนึ่ง